พลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยยืนยันเสียงแข็งเลยนะครับว่าการที่ไม่มีบริษัทใดมาซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยในฤดูกาลหน้าไม่ใช่เรื่องล้มเหลวแต่อย่างใดครับขณะที่ดรก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ได้มีการชี้แจงนะครับเกี่ยวกับกรณีที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยครับไม่ได้ลงแข่งขันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเป็นเวลาถึง ห้า ปีทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊บเรื่องบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคุยแป๊บเรื่องบอลไว้ด้วยนะครับ เรื่องลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ได้ข้อสรุปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าไม่มีเจ้าไหนอาสาเข้ามาซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สิบ ปีนะครับที่ลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยอยู่ในช่วงสุญญากาศครับ ก่อนหน้านี้มูลค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกเคยกระโดดไปแตะถึงปีละ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทครับซึ่งเป็นมูลค่าที่สูงมากๆแต่สุดท้ายตอนนี้มูลค่าเหลือแค่ศูนย์บาทครับแบบนี้คงต้องมีคนอายบ้างแหละครับโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้ยืนยันกับ สิบหก สโมสรนะครับว่าจะเป็นผู้ผลิตสัญญาณถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกเหมือนเดิมต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าปกติแล้วสมาคมจะเป็นผู้รับหน้าที่ผลิตสัญญาณถ่ายทอดสดอยู่แล้วครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกและก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับสิ่งที่ขาดคือบริษัทที่จะนำเอาสัญญาณไปออกอากาศอย่างในอดีตก็เป็น True Vision แล้วก็ เอ ไอ เอส Play ครับโดยสมาคมจะอนุญาตให้สโมสรรับสัญญาณไปถ่ายทอดสดออกทางช่องทางของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook YouTube รวมไปถึงแอปพลิเคชันต่างๆนะครับก่อนหน้านี้บุรีรัมย์ก็ได้เคยเซ็นสัญญาครับกับทาง เอ ไอ เอส Play เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเกมในสนามของพวกเขามาแล้วนะครับโดยคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเองก็ยืนยันไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับแล้วก็จะรวม สิบหก ทีมเป็นแพ็กเกจเดียวครับไปหาลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเองครับเพื่อนำเงินมาแบ่งสรรปันส่วนแบ่งหารเท่าๆกันนะครับแล้วก็จะแบ่งให้ไทยลีกสองแล้วก็ไทยลีกสามอีกด้วยครับโดยคุณเนวินบอกนะครับว่าส่วนใหญ่ยังคิดว่าจะรวมตัวกันไว้ก่อนนะครับหากแต่ละทีมไปเจรจาถ่ายทอดสดเองอาจจะเจอปัญหาต่อภาพรวมได้นะครับจึงตกลงว่าจะคุยกันก่อนไปเจรจาเป็นแพ็กเกจเดียวทั้ง สิบหก ทีมนะครับโดยจะเอาทุกอย่างมากองรวมเฉลี่ยให้เท่ากันทุกทีมนะครับเพื่อทีมใหญ่จะได้ช่วยทีมเล็กด้วยครับกับเวลาที่เหลือน้อยจะเปิดฤดูกาลกลางเดือนหน้านั้นนะครับก็มั่นใจว่าจะไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนที่สุดนะครับเลวร้ายที่สุดก็คือการถ่ายทอดสดทาง YouTube ของสโมสรครับ ด้านมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำครับประธานสโมสรการท่าเรือก็ไม่เคยเจอเรื่องราวแบบนี้นะครับแล้วก็ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า
ค่ะคือมันไม่พอใจหรือพอใจไม่ได้เลยเนื่องจากว่ามันมันมามันมาถึงจุดทางตันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แต่มันก็ยังมีนิมิตหมายอันดีนะคะก็คือวันนี้แป้งคิดว่าทั้งสิบหกทีมเนี่ยเราเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็มาจับมือร่วมกันนะคะ ก็แต่ที่เป็นเป็นที่แน่นอนนะคะว่าว่าสำหรับทีหนึ่งเนี่ยเรื่องการถ่ายทอดเนี่ยก็จะต้อง สิบหกสโมสรจะต้องเอามาทำกันเองซึ่งก็จะมีการนัดประชุมกันทั้งสิบหกสโมสรอีกครั้งนะคะก็แน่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 นอนนะคะแฟนบอลของแต่ละสโมสรเนี่ยได้ดู คู่ของทุกคนเนี่ยแข่งกันแน่นอนแต่จะผ่านทางฟรีทีวีหรือว่าจะผ่านทางแพลตฟอร์มหรือแอปพลิเคชันอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราจะประชุมกันต่อไปในอาทิตย์หน้าโดยการที่เป็นการประชุมร่วมกันทั้งสิบหกทีมนะคะ และที่น่า ดีใจ มันมีส่วนดีใจนิดนึงก็คือว่า ทีสอง ทีสามเนี่ยเท่าที่ฟังท่านนายกสมยศพูดเนี่ยนะคะทางสมาคมเองก็คงจะยังให้เงินสนับสนุน ทีสอง ทีสามอยู่บ้างแต่เป็นจำนวนเท่าไหร่เนี่ยแป้งไม่แน่ใจนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับทางสมาคมซึ่งแป้งมองว่า แป้งคิดว่า ทีสอง ทีสามเนี่ยจริงๆเป็นรากฐานการบิวอัพฟุตบอลแล้วก็สร้างผลิตผลนักกีฬาเนี่ยมาอยู่เล่นอยู่ในทีมหนึ่งแล้วก็แน่นอนเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยนะคะคือทุกภาคส่วนมันเป็นส่วนที่เกี่ยวโยงถึงกันทั้งหมดนะคะดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าคงจะไม่มีใครที่ถูกทิ้งไว้แต่ขณะนี้ก็ต้องยอมรับว่าทุกทีมก็ก็มีความตกใจก็อย่างแป้งเองเนี่ยมาอยู่ใน ทำท่าเรืออยู่ในสโมสรอาชีพเนี่ยเป็นปีที่เก้านะคะก็ยังไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้นะคะแต่ก็คิดว่ามันก็ต้องมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ต้องจะต้องเดินต่อไปให้ได้นะคะแล้วก็ อยู่ในวงการฟุตบอลมานานนะคะมันก็ ก็ ใจหายแล้วก็ไม่อยากให้เกิดอย่างนี้แต่คิดว่าก็ไม่แน่บางทีในการเกิดแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะต้องมีแสงสว่างในการที่เกิดวิกฤตทุกครั้งเสมอไป
ซึ่งสโมสรนะครับจะมีการนัดประชุมอีกครั้งในสัปดาห์หน้าครับ สิบแปด กรกฎาคมเพื่อหาข้อสรุปต่อไปครับแต่ที่ได้รับรายงานมาตอนนี้ทางแพนบีที่ดูแลสิทธิประโยชน์ให้กับสมาคมนะครับก็ได้เตรียมสร้างแอปพลิเคชันเพื่อรองรับการถ่ายทอดสดแล้วก็มีการดีลกับสื่อกีฬาออนไลน์ระดับแนวหน้าของไทยด้วยนะครับตรงนี้ก็มารอติดตามอย่างใกล้ชิดก็แล้วกันนะครับส่วนบิ๊กออสพลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศ พุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ยืนยันหนักแน่นนะครับว่าไม่ได้ล้มเหลวในการหาผู้ซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยครับถือว่าบรรลุเป้าหมายด้วยซ้ำโดยบิ๊กออสยืนยันนะครับว่าก่อนหน้านี้ได้บรรลุข้อตกลงกับ บริษัทหนึ่งแล้วนะครับโดยรับเงินมามากกว่าที่ได้รับปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วได้รับอยู่ประมาณสามร้อยแปดสิบกว่าล้านบาทก็ราวๆสี่ร้อยล้านบาทนั่นแหละครับแต่ว่ามันไปไม่สุดทางนะครับสุดท้ายก็ดีลล่มไปนะครับแล้วก็บิ๊กออสเองก็ไม่อยากฟ้องร้องกันแต่ยืนยันว่าบรรลุเป้าหมายที่วางไว้แล้วนะครับแต่ว่ามันไปไม่สุดทางอย่างไรก็ตามนะครับคำนี้ก็คง แก้ตัวไม่ออกนะครับเพราะว่าการที่ดีลลิขสิทธิ์ไม่ได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความล้มเหลวในการบริหารงานของสมาคมและก็ที่สำคัญนะครับตอนนี้ก็เป็นการทิ้งภาระให้สโมสรไปจัดการเองด้วยนะครับแน่นอนว่าสโมสรใหญ่ๆไม่ได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนและเอาตัวรอดได้เพราะมีแฟนบอลเพียบอยู่แล้วนะครับส่วนสิ่งที่แฟนบอลกังวลอยู่ก็คือเรื่อง วี เอ อาร์ นะครับก็ได้รับการรายงานว่าจะมีการใช้ วี เอ อาร์ ในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนครับขณะที่ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดอีกหนึ่งก้อนเป็นก้อนของทีมชาติไทยนะครับซึ่งแยกมาจากฟุตบอลลีกต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าเป็นคนละก้อนกันซึ่งลิขสิทธิ์ตอนนี้อยู่กับ เอ ไอ เอส Play นะครับโดยทัวร์นาเมนต์สุดท้ายที่ เอ ไอ เอส Play จะถ่ายทอดสดฟุตบอลของทีมชาติไทยนะครับก็คือฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup ที่แข่งขันที่จังหวัดเชียงใหม่ครับโดยจะเป็นเจ้าภาพสองปีติดต่อกันแล้วระหว่างวันที่สี่ถึงสิบสองกันยายนโดยจะแข่งขันกันที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีนะครับโดยนอกจากไทยแล้วก็มีอินเดียเลบานอนรวมไปถึงอิรักเข้าร่วมการแข่งขันนะครับโดยว่ากันว่านะครับบริษัทที่มีโอกาสที่จะคว้าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทยไปก็คือไทยรัฐทีวีนั่นเองนะครับเป็นเต็งจ๋าที่จะคว้าลิขสิทธิ์นี้นะครับแต่ก็คงต้องสู้กับ True Vision เช่นเดียวกันนะครับต้องมารอดูว่าศึกชิงลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดของฟุตบอลทีมชาติไทยจะตกเป็นของเจ้าใดนะครับข้ามมาที่เรื่องราวประเด็นร้อนๆที่มีการพูดถึงกันนะครับระหว่างเจชนาธิป สรงกระสินธ์กัปตันทีมชาติไทยนะครับที่ได้ตอบคำถามสื่อในงานมีเดียเดย์ที่ทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดจัดขึ้นนะครับโดยมีผู้สื่อข่าวนะครับไปสอบถามนะครับว่าจะทำให้ฟุตบอลไทยพัฒนาขึ้นได้อย่างไรนะครับซึ่งเจก็บอกว่าตราบใดที่ยังมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกกันอยู่นะครับแล้วก็มีการแบ่งเป็นหลายกลุ่มก็ยากที่จะทำให้ฟุตบอลทีมชาติไทยพัฒนาขึ้นได้นะครับแล้วก็มีการเปิดเผยนะครับว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยไม่ได้ลงเล่นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วนะครับตอนนั้นก็เป็นศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับนะครับในรอบรองชนะเลิศที่ไทยเจอกับมาเลเซียนั่นเองครับ
สุดท้ายแล้วมันไม่สามารถพัฒนาไปไกลกว่านี้ได้ถ้าหนึ่ง ทุกภาคส่วนไม่ช่วยกันตอนนี้ยังแบ่งทุกคนยังแบ่งรัฐบาลยังแบ่งคุณพละยังแบ่งกกทยังแบ่งสมาคมยังแบ่งสุดท้ายไม่มีทางไปได้ไกล ผม ราชมังห้าปีแล้วทีมชาติยังไม่เคยเตะเลย สนามศุภ ในวันเด็กในตอนที่ผมเป็นเด็กแปดขวบพ่อจูงไปรู้ไหมลูกสนามเนี้ยสนามศุภอะ ทีมชาติเท่านั้นใช่ไหมทุกวันนี้ผมยังไม่ได้เตะบอลเด็กเตะผู้ใหญ่เตะราชมังคอนเสิร์ตเอามาจัดแก้หญ้าให้แมนยู บอลทีมชาติไทยไม่เคยได้เตะแล้วถามว่าจะพัฒนาหรือเปล่าก็ไม่มีทางพัฒนาอยู่แล้วแม่งเป็นเรื่องที่แบบโคตรจะพื้นฐานเลย
ซึ่งล่าสุดครับ ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็มีการเปิดเผยถึงเรื่องดังกล่าวว่ากกท.เองก็มีการจัดสรรการใช้สนามตามแผนงานของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเป็นอันดับแรกนะครับแต่อย่างที่ทราบกันดีว่าสนามราชมังเนี่ยเป็นสนามกลางแล้วก็เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์นะครับเมื่อไม่มีกิจกรรมที่ทางสมาคมได้วางไว้ก็จะมีการให้หน่วยงานราชการหน่วยงานเอกชนนะครับสามารถแสดงความจำนงในการขอใช้สนามราชมังคลากีฬาสถานจัดกิจกรรมต่างๆได้นะครับแล้วก็ จะเห็นว่ามีคอนเสิร์ตใหญ่ๆนะครับของศิลปินทั่วโลกมาเล่นที่สนามแห่งนี้นะครับรวมไปถึงฟุตบอลนัดพิเศษนะครับ The Match ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแข่งขันกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีค่าใช้จ่ายให้กับทางกกท.ด้วยนะครับซึ่งในอนาคตนะครับหากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมีแผนงานที่จะใช้สนามราชมังคลากีฬาสถานจัดการแข่งขันของฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับก็แจ้งมาทางกกท.ซึ่งทางกกท.เองก็มีความยินดีที่จะจัดสรรสนามสำหรับสมาคมเพื่อใช้ตามวันเวลาที่แจ้งความประสงค์มานั่นเองนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าสนามราชมังคลากีฬาสถานเนี่ยจำเป็นต้องมีการจองล่วงหน้านะครับเป็นหน้าที่ของสมาคมนะครับที่ต้องไปจัดการเองเพราะว่าโปรแกรมทีมชาติเนี่ยออกมาเป็นปีเลยนะครับ สมาคมเองก็รู้ว่า ทีมชาติไทยจะลงสนามเจอกับใครบ้างแล้วก็ทัวร์นาเมนต์ไหนบ้างนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นหน้าที่ที่ทางสมาคมจะแจ้งให้กับกกท.ทราบเพื่อเตรียมงานล่วงหน้าไว้นั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงหลังสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเองก็มีการประกาศนโยบายนะครับต้องการให้ทีมชาติไทยออกไปเล่นในต่างจังหวัดครับเพื่อให้แฟนฟุตบอลในต่างจังหวัดได้ชมแล้วก็เชียร์แล้วก็ได้เห็นนักเตะระดับทีมชาติไทยแล้วก็ได้ดูฟุตบอลในระดับมาตรฐานอีกด้วยนะครับนอกจากนี้ก็เป็นการกระตุ้นให้แต่ละจังหวัดพัฒนาสนามในพื้นที่ของตัวเองนะครับให้มีมาตรฐานสากลนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราววุ่นๆที่เกิดขึ้นในวงการฟุตบอลไทยนะครับหากใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไว้ด้วยครับ